ลูกน้อยยังไม่เลิกแพมเพิร์สจะฝึกให้ลูกน้อยได้เมื่อไหร่ และจะฝึกยังไง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกน้อยเตรียมตัวจะเข้าโรงเรียนนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเตรียมตัวให้ลูกน้อยเข้าโรงเรียนนะคะ ก็คือเรื่องของการที่ลูกสามารถบอกอึบอกฉี่แล้วก็สามารถเลิกแพมเพิร์สได้ค่ะ และในคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกน้อยยังไม่ได้เข้าโรงเรียนค่ะ แต่มีคนรอบข้างค่ะ ถามมาว่าลูกน้อยโตแล้วทำไมยังไม่เลิกแพมเพิร์สอีกนะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มกังวลใจค่ะว่า จะทำยังไงดีในการฝึกให้ลูกเลิกแพมเพิร์สวัยไหนเป็นวัยที่เหมาะสมจำเป็นจะต้องให้ลูกน้อยเลิกใส่แพมเพิร์สค่ะคลิปนี้พี่กัลก็จะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ว่าเราจำเป็นจะต้องฝึกลูกน้อยเลิกแพมเพิร์สเมื่อไหร่ พร้อมกับวิธีการฝึกลูกน้อยเลิกแพมเพิร์สค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ในการฝึกลูกน้อยเลิกแพมเพิร์สนั้น บอกกันเลยค่ะว่าไม่มีเกณฑ์อายุที่ตายตัวนะคะ ว่าลูกน้อยจะต้องเลิกแพมเพิร์สได้เมื่อไหร่ เนื่องจากว่าเด็กแต่ละคนมีพัฒนาการที่ไม่เหมือนกัน บางคนเลิกได้ตั้งแต่อายุหนึ่งขวบ ในขณะที่บางคนนะคะ จะเลิกได้เมื่อตอนเข้าโรงเรียนค่ะ แต่คำแนะนำจากพี่กัลนะคะ พี่กัลแนะนำว่าหากลูกน้อยจำเป็นจะต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรให้ลูกน้อยเลิกแพมเพิร์สค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปโรงเรียนเราไม่ทราบว่าลูกน้อยของเรานะคะ จะได้รับการเปลี่ยนแพมเพิร์สเมื่อไหร่อีกทั้งถ้าลูกยังบอกฉี่บอกอึไม่ได้ ลูกน้อยก็เลยจำเป็นต้องใส่แพมเพิร์สนะคะ ที่เต็มไปด้วยฉี่และอึเพื่อรอเปลี่ยนค่ะ แล้วทีนี้เราจะต้องฝึกลูกเลิกแพมเพิร์สเมื่อไหร่ คำตอบก็คือเมื่อคุณแม่พร้อม คุณพ่อพร้อม และลูกน้อยพร้อมค่ะ การฝึกให้ลูกเลิกแพมเพิร์สหรือผ้าอ้อมสำเร็จรูป พี่กัลไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะหวั่นวิตกหรือว่าเร่งลูกก่อนที่ลูกจะพร้อมค่ะ ถ้าเราเริ่มตอนที่ลูกพร้อมนะคะ การฝึกเลิกแพมเพิร์สของเรานะคะ จะเป็นเรื่องง่ายค่ะ แต่เมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราฝืนเลิกแพมเพิร์สตอนที่ลูกยังไม่พร้อมนะคะ ก็จะกลายเป็นเรื่องยากค่ะ คุณพ่อคุณแม่เครียดลูกเครียดนะคะ และอาจจะทำให้การเลิกแพมเพิร์สในครั้งนี้นะคะ ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาค่ะ ลูกน้อยของเรานะคะ ก็ต้องมีช่วงเวลาค่ะ ที่จะต้องเลิกแพมเพิร์สค่ะ สักวันใดสักวันหนึ่งค่ะ ยิ่งเลิกได้เร็วนะคะ เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย ลูกน้อยก็จะสบายตัวมากขึ้น ดังนั้นค่ะ เราก็ไม่ได้ถึงขนาดปล่อยวางนะคะ เรื่องการเลิกแพมเพิร์สไปเสียซะทีเดียวค่ะ การฝึกลูกน้อยเลิกแพมเพิร์สนั้นก็ถือว่าเป็นการฝึกวินัยให้กับลูกน้อยในการใช้ชีวิตประจำวัน ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าลูกน้อยของเรามีความพร้อมที่จะเลิกผ้าอ้อมสำเร็จรูป พี่กัลก็มีวิธีการสังเกตมาฝากค่ะ พร้อมกับมาดูนะคะว่าความพร้อมของลูก ความพร้อมของแม่มีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ลูกพร้อมค่ะ ลูกพร้อมคือลูกน้อยของเราไม่มีปัสสาวะกระปิดกระปอย ลูกสามารถอั้นปัสสาวะได้นานประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งแสดงว่าลูกน้อยของเราสามารถควบคุมกล้ามเนื้อในการปัสสาวะได้หรือการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี พัฒนาการนี้นะคะ ก็เป็นพัฒนาการของเด็กอายุ หนึ่ง ขวบค่ะ อย่างอีกหนึ่งอย่างค่ะ ลูกน้อยของเรานะคะ จะต้องสามารถสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ได้บ้างแล้วค่ะ พร้อมที่สองค่ะ ความพร้อมของคุณแม่คุณพ่อ หรือคนในครอบครัวค่ะ ช่วงที่เราฝึกให้ลูกเลิกแพมเพิร์สนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะต้องคอยตามเช็ดอึเช็ดฉี่ลูกน้อยนะคะ ที่อาจจะฉี่ไว้เกลื่อนบ้านค่ะ การซักผ้าอ้อม การซักกางเกงนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้น ในช่วงนี้นะคะ คุณแม่ต้องควบคุมอารมณ์นะคะ แล้วก็ทำใจเย็นๆใจร่มๆค่ะ ไม่ต่อว่าหรือว่าตำหนิลูกหากลูกน้อยฉี่รดผ้าหรือว่าฉี่ลงพื้น ที่คุณแม่จะต้องเจอคือเมื่อลูกน้อยปวดฉี่ปวดอึนะคะ เราจะต้องพร้อมพาลูกน้อยเข้าห้องน้ำอย่างทันที และเราจะต้องหมั่นพาลูกน้อยเข้าห้องน้ำเป็นระยะระยะค่ะ ถ้าดูแล้วค่ะ คุณแม่พร้อม คุณพ่อพร้อม และลูกน้อยพร้อม เราก็มาฝึกการเลิกแพมเพิร์สกันเลยค่ะ วันนี้พี่กัลก็มีเทคนิคในการฝึกลูกเลิกแพมเพิร์สมาฝากค่ะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ในการเข้าห้องน้ำ อุปกรณ์ในการฝึกเลิกผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้พร้อมค่ะ การเตรียมอุปกรณ์พร้อมนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่สามารถฝึกได้ตลอดเวลา และลูกน้อยก็จะได้เข้าห้องน้ำสะดวกขึ้น อุปกรณ์ในการเข้าห้องน้ำของลูกนะคะ ก็เช่นนะคะ ฝารองชักโครก หรือว่าบันไดในการขึ้นชักโครกนะคะ เลือกบันไดที่มีเสียงที่มีลายน่ารักน่ารักนะคะ ก็เป็นการชักจูงลูกค่ะ ให้อยากฝึกนั่งชักโครกมากขึ้นค่ะ พี่กัลไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กระโถนนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งก็ต้องถึงวัยที่เราจะต้องเลิกการใช้กระโถนค่ะ ตอนนี้มีฝารองชักโครกค่ะ ที่เหมาะสำหรับเด็กมากมายเลยค่ะ คุณแม่นะคะ จัดหาซื้อมาแบบนี้ดีกว่าค่ะ ต้องมาฝึกเลิกกระโถนอีกทีนึงนะคะ ทีนี้อาจจะต้องสำรองกางเกงหรือผ้าอ้อมผ้านะคะ ให้มากขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือว่ากางเกงบ่อยมากขึ้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ ในการฝึกเลิกผ้าอ้อมสำเร็จรูป พี่กัลแนะนำว่าหากเราจะเริ่มต้นให้เริ่มในช่วงกลางวันก่อนค่ะ และหากกลางวันสำเร็จแล้วนะคะ เราค่อยไปฝึกช่วงกลางคืน แต่หากบ้านไหนสะดวกทำพร้อมกันทั้งกลางวันกลางคืนก็ได้ค่ะ มาแชร์วิธีการกันบ้างนะคะ ข้อที่สามค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องแสดงตัวอย่างในการเข้าห้องน้ำให้ลูกดูค่ะ แสดงตัวอย่างในที่นี้หมายถึงว่าพาลูกเข้าห้องน้ำด้วยจริงๆนะคะ ให้เห็นขั้นตอนการถอดกางเกง การนั่งชักโครก การกดชักโครกนะคะ การฉีดล้าง การใช้ทิชชู่ซับ และก็การใส่กางเกงค่ะ เพื่อให้ลูกน้อยได้เรียนรู้สเต็ปต่างๆในการใช้ชักโครก แล้วก็คุ้นชินกับการใช้ชักโครกค่ะ กันว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ พาลูกเข้าห้องน้ำด้วยกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ สอนลูกค่ะ ให้รู้ว่านี่คือฉี่ นี่คืออึ หากลูกน้อยพอพูดเป็นคำๆได้ก็สอนให้เรียกว่าฉี่ หรือว่าเรียกว่าอึเลย แต่ถ้าเกิดว่าลูกน้อยยังพูดไม่ได้นะคะ อาจจะใช้เป็น baby sign ค่ะ เช่นการจับบริเวณเป้าข้างหน้า แปลว่าฉี่ จับตรงก้นข้างหลังนะคะ ก็แปลว่าอึ แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเด็กหลายคนเป็นนะคะ ก็คือจะบอกฉี่บอกอึด้วยการคำที่บริเวณผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะ กรณีนี้นะคะ จากประสบการณ์พี่กัลค่ะ พี่กัลเริ่มให้ลูกเลิกใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป และเปลี่ยนมาใส่กางเกงค่ะ พอเขาฉี่ปุ๊บนะคะ ก็จะเปียกไปที่ขาเขาค่ะ เขาจะเรียนรู้แล้วเนี่ยฉี่ ฉี่แล้วจะเปียกนะคะ เขาก็จะเริ่มคุ้นชินว่าต้องฉี่แบบนี้ค่ะ ใครจะใช้เทคนิคพี่กัลนะคะ ไปใช้ดูก็ได้ค่ะ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ในการซักผ้าแล้วก็ทำสะอาดบ้านค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ หาคำพูดประจำตัวนะคะ ในการส่งฉี่ส่งอึค่ะ เช่นนะคะ เวลาที่ฉี่นะคะ เราก็ทำเสียง ถ้าเวลาอึแล้วก็อื้อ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 ช่วยเขาเบ่งแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ลูกเรียนรู้ค่ะ ถ้าแม่บอก ลูกก็จะได้ฉี่ ถ้าแม่บอกอื้ออื้ออย่างเงี้ยก็แปลว่าลูกต้องเบ่งอึค่ะ ข้อที่หกค่ะ พาลูกเข้าห้องน้ำให้เป็นเวลาค่ะ แรกให้คุณแม่พาลูกเข้าห้องน้ำทุกสองชั่วโมงก่อนค่ะ หากไม่ฉี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้คุณแม่มาสังเกตค่ะว่าลูกจะฉี่ทุกกี่ชั่วโมง ในช่วงแรกลูกอาจจะฉี่ทุกชั่วโมงก่อนนะคะ ก็พาลูกเข้าห้องน้ำทุกหนึ่งชั่วโมงไปก่อน หรือนะคะ คุณแม่ท่านใดไม่พร้อมจะเหนื่อยนะคะ หรือว่ากลัวว่าจะเหนื่อยมากเกินไป อาจจะต้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปไปก่อนค่ะ และพาลูกเข้าห้องน้ำทุกสองชั่วโมงค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกนะคะ ฉี่ที่ห้องน้ำและไม่มีฉี่ที่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะ ก็ถือว่าคุณแม่นะคะ ประสบความสำเร็จในขั้นตอนหนึ่งแล้วค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ กรณีที่ลูกกลั้นปัสสาวะไม่ยอมฉี่ ถ้าไม่มีผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นว่าเด็กบางคนกลัวที่จะเปียกค่ะ ก็เลยไม่อยากฉี่นะคะ ยอมกลั้นฉี่ค่ะ วิธีการนะคะ แนะนำว่านะคะ ให้ใช้ ผ้าอนามัยของคุณแม่ค่ะ มาแทนผ้าอ้อมสำเร็จรูป แล้วบอกลูกว่าเนี่ยเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปแบบหนึ่งนะคะ แปะไปที่กางเกงค่ะ แต่พอฉี่ปุ๊บมันซับไม่หมด มันก็จะเริ่มเปียก เขาก็จะเริ่มความรู้สึกแฉะ อ่ะ เขาจะไม่กลั้นค่ะ หรือนะคะ แอบเจาะรูนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปข้างๆค่ะ ให้ฉี่รั่วค่ะ แต่อย่าเจาะโดนเจลที่อยู่ในผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวจะเปิดปากค่ะ ให้เจาะข้างๆค่ะ ให้รู้สึกว่าฉี่มันเล็ดออกมาให้เขารู้สึกเปียกแฉะบ้างค่ะข้อที่แปดค่ะ สังเกตอาการปวดฉี่ปวดอึของลูกน้อยค่ะ ข้อก่อนหน้านี้นะคะ พี่กัลบอกแล้วว่าให้เรานะคะ สอนลูกพูดฉี่อึหรือว่า baby sign นะคะ หากลูกน้อยแสดงอาการจับเป้านะคะ แสดงว่าปวดฉี่ค่ะ เราก็พาลูกนะคะ เข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็วค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงแรกอาจจะไปถึงห้องน้ำแต่ยังไม่ทันนั่งชักโครกนะคะ แล้วเปียกเลย อันนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังเราเร็วกว่านั้นอีกค่ะ เอาให้ทัน พาลูกไปนั่งชักโครกให้ทันค่ะหากลูกน้อยเริ่มบอกฉี่บอกอึแบบนี้ได้แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องพาลูกน้อยเข้าห้องน้ำทุกสองชั่วโมงแล้วค่ะ ให้พาเข้าเมื่อลูกมีสัญญาณหรือว่าบอกฉี่บอกอึค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ แนะนำเลิกมื้อดึกหรือหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำดื่มนมก่อนนอน หนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนนอนนะคะ ก็พาลูกเข้าห้องน้ำค่ะ ระหว่างที่นอนนะคะ ในช่วงกลางคืนอาจจะต้องพาเข้าห้องน้ำ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อคืนค่ะ โดยให้คุณแม่ลองสังเกตดูค่ะว่าลูกน้อยมักจะฉี่ช่วงเวลาไหนก็ใช้ช่วงเวลานั้นค่ะที่พาเข้าห้องน้ำ ช่วงแรกของการฝึกพี่กัลแนะนำว่าอาจจะต้องใช้ผ้ารองซับฉี่นะคะ ปูเตียงไว้ก่อนค่ะ งานจะได้ไม่เข้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ข้อที่สิบค่ะ ในช่วงแรกของการฝึกการเลิกผ้าอ้อมสำเร็จรูป แนะนำว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่ต้องใช้เวลาการอยู่บ้านนะคะ หลายๆวันติดต่อกันค่ะ งดการทำกิจกรรมนอกบ้านค่ะ เพื่อสะดวกในการฝึกแล้วลูกก็จะได้ไม่สับสนค่ะ ไปข้างนอกใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป อยู่ในบ้านไม่ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป ลูกเริ่มบอกฉี่บอกอึได้บ้างแล้วนะคะ สเต็ปต่อไปก็คือว่าค่อยๆนะคะ พาลูกออกไปข้างนอกใกล้ๆบ้าน หรือว่าที่มีห้องน้ำหรือเดินทางในระยะทางใกล้ๆค่ะ หากเป็นการนั่งรถหรือว่าเดินทางในช่วงแรกค่ะ ให้คุณแม่พกผ้าอ้อมสำเร็จรูปไปด้วยค่ะ เผื่อว่ารถติดนะคะ หรือว่าจอดไม่ทัน เราก็จะได้ให้ลูกฉี่ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับ สิบ วิธีการในการฝึกลูกน้อยเลิกแพมเพิร์สค่ะ สิ่งสำคัญนะคะในการฝึกคุณแม่ต้องควบคุมอารมณ์และสติของตัวเอง ให้เป็นอย่างดีค่ะ อย่าตำหนิลูกอย่าโกรธลูกนะคะ หากลูกยังทำไม่ได้ และเมื่อไหร่ที่ลูกน้อยทำได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะแค่เพียงแค่บอกฉี่บอกอึได้นะคะ เราต้องชื่นชมลูกค่ะ ลูกจะได้มีแรงผลักดัน แล้วก็มีกำลังใจในการฝึกในการเข้าห้องน้ำแล้วก็เลิกแพมเพิร์สได้นั่นเองค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ